รถยนต์ของท่านกำลังเจออาการนี้อยู่ใช่ไหมครับ เหยียบคลัตช์เข้าเกียร์แล้วมีเสียงดังผิดปกติ รถไม่มีกำลังสาเหตุเกิดจากอะไร คลิปนี้มีคำตอบครับ Ford Ranger คันนี้มาด้วยอาการเหยียบคลัตช์แล้วมีเสียงดังเครื่องยนต์สั่นผิดปกติ เดี๋ยวมาดูสาเหตุกันนะครับ ว่าเกิดจากอะไร นี่เลยครับสาเหตุนะครับ สาเหตุที่เหยียบคลัตช์แล้วมีเสียงดังก็เกิดจาก ลูกปืนกดคลัตช์นะครับนี่แตกเรียบร้อย เวลาเราเหยียบคลัตช์จะเข้าเกียร์ก็จะมีเสียงดังจิ๊ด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 หรือบางครั้งก็มีเสียงดังแก๊ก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 ผิดปกตินะครับ แล้วก็มีอาการรถไม่มีกำลังนะครับนี่ไฟวินก็ไหม้นะครับ แบบนี้เราต้องเอาไฟวินไปเจียนะครับ ปรับหน้าไฟวินใหม่ แล้วก็แผ่นคลัตช์ จานกดคลัตช์ เราก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับ นี่เพราะว่าหน้าจานกดคลัตช์เขาก็ไหม้เหมือนกันนะครับ แบบนี้ก็จะทำให้รถยนต์ของเราไม่มีกำลังนะครับ เวลาบรรทุกสิ่งของหนักๆหน่อยก็จะมีอาการสั่นผิดปกตินะครับ นอกจากยกคลัตช์แล้วอีกจุดหนึ่งที่ช่างต้นแนะนำให้ตรวจเช็คก็คือนี่ครับซีลคอหลัง ถ้ามีการรั่วซึมเราก็จะทำการเปลี่ยนให้นะครับ เพราะว่าเวลาเปลี่ยนก็ค่อนข้างยาก ถ้าได้มีโอกาสยกเกียร์ลงแล้ว ก็แนะนำให้เปลี่ยนพร้อมกันไปเลยนะครับ อะไรที่เราเปลี่ยนมีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวมาดูทีละชิ้นนะครับนี่ตัวนี้เขาเรียกว่า จานกดคลัตช์นะครับนี่เราใช้อันใหม่นะครับ อ่าแล้วก็เป็นแผ่นคลัตช์นะครับ ก็จะมี แบริ่งกดคลัตช์แล้วก็แบริ่งปลายเกียร์นะครับ ก็เป็นสี่ชิ้นนะครับอ่าแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ช่างต้นแก้ไขให้มาดูใกล้ๆนะครับ บริเวณนี้เราเรียกว่าซีลเพลาเราลิ้นนะครับนี่เขามีอาการรั่วซึมนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ล้างถอดล้างทำความสะอาดแล้วรอเปลี่ยนซีลใหม่นะครับนี่ สำหรับคันนี้เราก็ แก้ไขประมาณนี้นะครับ แก้ปัญหาตรงจุดจบ หวานเจี๊ยบเหมือนเดิมจ้า